Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย
นุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทาง ไปลองเลย Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยาม
ยู พี เอ บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน วันนี้เรามากันที่พิธีเปิดการศึกษา หลักสูตรผู้บริหารรุ่นใหม่ไทยจีนรุ่นสอง หรือ วมทจสอง สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมสยามแอทสยามดีไซน์กรุงเทพ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุไรพันธ์ เจนวานิชยานนท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ กล่าวต้อนรับ กล่าวรายงานการจัดหลักสูตรผู้บริหารรุ่นใหม่ไทยจีนรุ่นที่สอง โดยคุณอรัญเอี่ยมสุรี ประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน และรักษาการผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน และยังได้รับเกียรติจากท่านอุปทูตหยางซิน รักษาการแทนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เป็นประธานพิธีเปิดการศึกษา กล่าวเปิดงาน และบรรยายพิเศษให้กับนักศึกษาหลักสูตรผู้บริหารรุ่นใหม่ ไทยจีนรุ่นสอง หรือ วมทจสอง เพื่อเป็นแนวทางก่อนการศึกษาว่าประเทศจีนมีความเป็นมาอย่างไร และวัฒนธรรมต่างๆของจีนเป็นอย่างไร รวมถึงระบบเศรษฐกิจของจีนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว อีกทั้งเรื่องที่จีนให้ความสำคัญกับไทย และมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และในช่วงท้ายได้อวยพรให้คณะนักศึกษา วมทจสอง มีความสุขในการเรียนในครั้งนี้ค่ะ
ในนามของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ขอกราบขอบพระคุณท่านอุปทูตหยางซิน ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดหลักสูตร บมทจ รุ่นที่สอง และมาบรรยายพิเศษในครั้งนี้ และขอแสดงความยินดีกับสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนที่เปิดหลักสูตรในวันนี้ ซึ่งเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับ ผู้นำรุ่นใหม่ ที่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของประเทศ เป็นการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจีน และเป็นการสร้างโอกาสให้กับธุรกิจไทยให้เติบโตไปพร้อมกับธุรกิจจีน
นักศึกษาวมทจรุ่นสองเนี่ยเรารับทั้งหมดมา แปดสิบ ท่านนะครับ มีความน่าสนใจมากเพราะว่ารุ่นนี้เองเนี่ยตอนสัมภาษณ์ผมถามทุกคนว่ามีใครที่สามารถสื่อสารภาษาจีนได้บ้าง มันเป็นเรื่องที่แปลกมากว่ามีกว่าครึ่งนะครับที่สามารถสื่อสารภาษาจีนได้ และในนั้นเองเนี่ยมีประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก คนเนี่ยที่สื่อสารภาษาจีนได้อย่างแตกฉานทั้งอ่านทั้งเขียนทั้งพูดนะครับ ซึ่งผมเลยเชื่อว่าหลักสูตรรุ่นนี้เนี่ยวมทจรุ่นสองเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญนะครับเป็นมีมีส่วนสำคัญในการที่จะสานความสัมพันธ์นะครับที่ยั่งยืนระหว่างประเทศไทยและประเทศจีนด้วยครับ
ต่อด้วยการบรรยายเรื่อง จีนสู่การเป็นมหาอำนาจโลก โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปิติ ศรีแสงนาม ผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศ และผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อจากนั้นได้มีพิธีปฐมนิเทศนักศึกษา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พรรณรายแสงวิเชียร ผู้อำนวยการหลักสูตร และคุณพัชระนริพพันธ์ ผู้แทนนักศึกษาวมทจหนึ่ง ได้พบปะพูดคุยกับนักศึกษาในระเบียบปฏิบัติและการเรียนการสอน และการทำเวิร์กช็อปในชั่วโมงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในการศึกษาครั้งนี้ และอธิบายถึงเนื้อหาโครงสร้างหลักสูตร ตลอดจนแนะนำผู้บริหารหลักสูตร บุคลากรประจำที่จะอำนวยความสะดวกในการศึกษา และคุณอารันเอี่ยมสุรีประธานหลักสูตร กล่าวต้อนรับคณะนักศึกษาวมทจสอง และกล่าวทักทายพร้อมทั้งให้แง่คิดและแนวทางการให้การศึกษาในหลักสูตรผู้บริหารรุ่นใหม่ไทยจีนรุ่นสอง ว่าควรคิดและทำอย่างไรเพื่อความสำเร็จที่จะตามมา และในช่วงท้ายเป็นกิจกรรมประชุมกลุ่มของนักศึกษาวมทจสอง เพื่อพิจารณาเลือกคณะกรรมการกลุ่มค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน มีความภาคภูมิใจอีกวันหนึ่งนะคะซึ่งเป็นวันพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตร วิทยาการผู้นำรุ่นใหม่ไทยจีน ซึ่งมีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี และเช่นกันในขณะนี้เรากำลัง คัดเลือก หลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนสำหรับคนที่อายุ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีนะคะและเราก็กำลังจะเปิดหลักสูตรใหม่ๆเพิ่มขึ้นโดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชิงหัวและมหาวิทยาลัยเจ้อเจียง เป็นหลักสูตร เอ ไอ สำหรับผู้นำไทยจีนนะคะก็เชิญชวนทุกท่านติดตามหลักสูตรใหม่ๆของเรา และก็ แสดงความสนใจที่จะเข้าศึกษาในหลักสูตรที่เราจะจัดขึ้นด้วย ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้เป็นเกียรติที่ได้มาเรียนในคอร์สวมทจสองนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความรู้ แล้วก็ความ ความสัมพันธ์ไทยจีนที่ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันและและเพื่อธุรกิจในในโอกาสต่อๆไปครับ
ได้รู้ว่าตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยเขาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ น่าจะเป็นประโยชน์ที่กลุ่มคนไทย กลุ่มนักธุรกิจไทยเนี่ยจะได้เชื่อมต่อนะครับกับ ประเทศจีน ก็เป็นคอร์สที่ ดีมากๆเลย แล้วก็น่าจะมีโอกาสพัฒนาต่อยอดไปได้เรื่อยๆครับ
Hotline Thailand.